สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID Line 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้ครับพี่ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะพี่ชอบองค์ไหนก็โทรกันได้เลยนะครับพี่ดูนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวพี่เหรียญเจ้าสัว2นะครับปี35นะครับปี35นะครับ สวยเดิมพี่เนื้อนวะโลหะนะครับถ้า กล่องผ้าอันนี้สีแดงจะเป็นเนื้อนวะนะครับถ้าสีเขียวจะเป็นทองแดงนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับเหรียญหนาๆเลยนะครับดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยพี่ต่อโค้ดชัดเจนเลยครับดูนะครับ ดูนะครับจะมีรอยแต่งตะไบนะครับ ตีกล้องให้ชมเลยนะครับพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อนวะนะพี่รายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ ดูนะครับแต่ว่าจะต่อโค้ดฝั่งนี้นะครับพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับเป็นเจ้าสัว2นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับ ดูนะครับเป็นพิมพ์ไก่หาง5เส้นเดิมๆเลยครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยมากเลยพี่สวยมากเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับอุดผงเต็มๆเลยพี่เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อฉุยนะครับพศ2465นะครับดูนะครับ อันนี้ โมไม่มีขีดนะครับโมไม่เต็มนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับไม่มีขีดนะครับ จะมีขีดก็ไม่มีขีดนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ดูนะครับเก่าๆเลยพี่เป็นขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอก หูเชื่อมพี่หูเชื่อมนะครับเอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพี่ได้มาคู่นึงเลยนะพี่ ได้มาคู่นึงเลยพี่ดูนะครับ พิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยนะพี่ได้มาคู่นึงครับพี่เดี๋ยวดูองค์ที่1อ่ะนะพี่อันนี้เป็นองค์ที่1ครับถ้าใครจะปิดบอกปิดองค์1นะพี่ดูนะครับ ดูครับโหดูลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งพี่ดูนะครับ ดูแขนนะพี่แขนจะเป็นมัดๆเป็น รูปนูนขึ้นมาชัดเจนเลยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับดูนะครับ เอา800นะพี่รายการที่หนึ่งนะพี่โอ้ยองค์ที่หนึ่งนะพี่องค์ที่หนึ่ง รายการต่อมาองค์ที่สองนะพี่องค์นี้เป็นองค์ที่สองพี่องค์นี้เหมือนจะลอกเยอะกว่านะครับเอา800เท่ากันนะพี่ ดูครับองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับดูนะครับ พิมพ์เดียวกันเลยนะพี่ดูนะครับ เก่าแน่นอนพี่เก่าแน่นอนนะครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา800องค์ที่สองนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ เจริญพรบนนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับ ดูเส้นขนแมวพี่ตามพื้นเหรียญนะครับดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับดูครับ พี่ดูเส้นขนแมวนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็บนแขนนะพี่ครับบนมือพี่จะมีเส้นวิ่งเห็นครับพี่ ดูครับด้านบนมือเห็นครับ คมชัดมากพี่คมชัดมากพี่ ดูเส้นทางรถไฟพี่ดูครับผมคำว่าวัดนะพี่ดูครับโอ้โหคมมากตาเปล่าเห็นเลยนะพี่เห็นไหมครับ ไม่ต้องตีกล้องก็เห็นนะพี่ดูครับดูเส้นพื้นเหรียญนะครับ วิ่งเต็มเลยพี่วิ่งเต็มเลยพี่ดูครับแล้วจะมีขีดตัวที่รออยู่นะพี่เนี่ยพี่ ดูขีดด้านรอนะพี่เห็นครับ คมชัดเลยพี่ดูขอบนะพี่ดูครับขอบจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ผมเอา700 บาทนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะพี่เจริญพรบนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ รายการต่อมาเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่เขย่ามีเสียงนะครับ เขย่ามีเสียงนะพี่ ดูครับเอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่บุญเช่นเดียวกันนะพี่ดูนะครับดูนะครับ เขย่ามีเสียงนะพี่เขย่ามีเสียงนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยนะครับเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับปี05พี่ปี05นะครับตัวทอนะพี่หลังหนังสือนะครับมีเสาอากาศด้วยนะครับ ดูนะครับ นะครับ ปี05หลังหนังสือมีเสาอากาศครับพิมพ์ตัวทอนะครับ ดูพี่ตัวทอชัดเจนดูเส้นขนแมวนะครับ ดูครับตามซอกพี่ซอกคิวอนนะครับเห็นไหมครับ วิ่งเต็มเลยพี่นะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาเป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่ง ก้นถ้วยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับเป็นพระกิ่ง วัดปวรนะพี่พิมพ์ก้นถ้วยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ โอ้กิ่งดังดีนะพี่กิ่งดังดีนะพี่ดังเพราะด้วยนะครับเอา600พี่เอา600นะครับพี่ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์หลังแบบนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้ครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ เป็นเหรียญปี03นะครับดูครับหน้าตาคมชัดเลยครับมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูที่ศีรษะท่านนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ เหรียญมีบ่านะครับเหรียญมีบ่านะครับดูครับ พี่ดูครับ มีบ่าสองฝั่งเลยนะพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยนะครับ เอา800 บาทนะครับเอา800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นพิมพ์พุทโธน้อยนะครับของแม่ชีบุญเรือนนะครับ ดูนะครับเป็นพิมพ์พุทโธน้อยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ สวยเดิมมากเลยครับเป็นของแม่ชีบุญเรือนครับดูนะครับ ดูนะครับเอา500 บาทนะพี่ ผมเอา500นะครับเป็น พุทโธน้อยของแม่ชีบุญเรือนนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับปี 2500 นะครับปี 2500 นะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับเลข2จะขีดยาวขึ้นไปเลยนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่กิ่งดังฟังชัดเลยนะครับพี่ ดูนะครับกิ่งดังฟังชัดเลยนะครับ กิ่งดังเพราะมากเลยพี่เอา600พี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปี05นะพี่พิมพ์ A นะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอาในราคา700 บาทนะครับเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ A นะครับองค์ที่1นะพี่มี2องค์นะครับต่อมาองค์ที่2นะพี่องค์นี้องค์ที่2นะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ โอ้โหสวยมากเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ เป็นปี05หลังเตารีดแบบนี้เลยครับพี่ดูนะครับ พิมพ์ A นะครับ เอา700พี่องค์นี้เป็นองค์ที่2นะพี่ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่ออี่นะครับวัดสัตหีบนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับปศ2473นะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ จะมีขีดที่ทอทหารพี่คมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ผมเอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดกุมหาวันนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่เก่ามากเลยนะครับ ดูนะครับพี่เก่าๆพี่ดูนะครับเส้นน้ำตกนะครับ ครับสวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับเป็นพระรอดกุมหาวันนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับดูนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูหน้าตาคมชัดนะพี่ดูเม็ดผดแล้วก็มีขีดคมๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูครับ เสมา8รอบปี18นะครับดูครับ สวยๆคมๆเลยนะพี่สวยๆคมๆเลยครับ ดูนะครับ ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่พิมพ์ คอแอลนะครับปี15นะครับดูนะครับสวยเดิมเลยพี่ดูหน้าตานะครับดูนะครับ คมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดนะพี่คอแอลนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับตะไบแขนนะครับ ดูนะครับ ต่อโค้ด1415นะครับต่อโค้ด1415นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูตาพี่ตาเป็น2ชั้นนะพี่แล้วก็มีหัวตานะครับพี่ดูนะครับ เป็นบล็อกประกบนะพี่เป็นบล็อกประกบบล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับไซรีจะเหมือนลูกศรธนูนะครับ สวยเดิมพี่กิ่งดังฟังชัดเลยนะครับ กิ่งดังมากเลยพี่กิ่งดังฟังชัดนะครับเอา800 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปี04นะครับดูนะครับ สวยมากเลยพี่สวยมากเลยครับดูหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับวอลแหวนมีเนื้อเกินนะครับกองห่วงเหมือนพี่ปิงเกาะนะครับสโอปิ้นนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับเหรียญนี้ไม่มีจานนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะพี่ตัวตัดนะพี่ตัวตัด เอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ สมเด็จจิรดานะพี่น่าจะเป็นเลี่ยมเงินนะพี่ใช่ไหมพี่ เลี่ยมเงินโบราณนะพี่ เหมือนเลี่ยมเงินเก่าๆเลยครับ ดูนะครับสวยมากเลยพี่ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จจิรดานะครับ ด้านหลังมี อันนี้เขาเรียกว่าทาทองใช่ไหมพี่ดูนะครับ ด้านหลังจะมีทองแบบนี้เลยนะครับเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตา หลวงปู่ยิ้มนะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอพี่มีลงรักปิดทองด้วยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูครับมวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ดูนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยพี่ผมเอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ ปี05พี่อันนี้เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นหนุมานพี่เป็นหนุมานนะครับดูนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมต่อโค้ดชัดเจนนะครับพี่ดูนะครับ ดูครับที่ก้นนะพี่ดูนะครับก้นจะปาดเหมือนวงเดือนเลยครับ ดูครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยนะครับดูครับ ดูครับอุดผงเต็มๆเลยนะครับรายการนี้เอา600 บาทนะครับเป็น พิมพ์หลวงพ่อปานไก่หางพวงนะครับพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่อันนี้เป็นเหรียญยัน5นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับพ.ศ. 2569นะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่ดูนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญนั้นหนาเลยครับเหรียญนั้นหนาเลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูพี่ ดูครับเนื้อเก่าๆเลยพี่เนื้อสีเหมือนเนื้อเงินเลยพี่ผมดูเป็นเหมือนเนื้อเงินเลยครับ ดูครับคมๆเลยพี่เส้น รัศมีเส้นเนื้อเกินวิ่งเต็มเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ห่วงเดิมยังอยู่เลยนะครับ ดูครับปี07นะครับ ดูครับเหรียญนั้นหนาเลยพี่เหรียญนั้นหนาเลยนะครับดูครับ เอา900 บาทนะพี่เอา900 บาทนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น กลีบบัวพี่หรือใบโพใบโพพี่ขอโทษทีเป็นใบโพเล็กนะครับหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับดูครับ เป็นเนื้อผงนะพี่เนื้อผงน่าจะเป็นผงเกสรนะครับ ดูครับเป็นใบโพเล็กนะครับหลวงปู่โตะนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับพ.ศ. 2485นะครับพ.ศ. 2485นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เหรียญนี้ผมเอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับดูนะครับ เป็นพระขุนแผนปู่ทิมนะครับดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ด้านหลังฝังกระตุด2ดอกนะครับเอาไป600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับปี2497นะพี่พร้อมขึ้นคอเลยพี่เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอนะครับเลี่ยม3ห่วงด้วยนะครับ ดูครับ สวยพี่สวยเลยนะครับเป็นเนื้อว่านนะพี่2497นะครับเอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวด รุ่นเปตองนะพี่รุ่นเปตองนะครับดูครับยาขัดเดิมๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เลขโค้ด902นะครับเลขโค้ด902นะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เอา600บาทนะครับรายการต่อมาครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะพี่เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเก่าๆเลยครับผมเอา500นะครับ รายการต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการสุดท้ายวันนี้ได้มาแค่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพี่ดูครับ ดูครับเป็นหลวงล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยปี21นะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับเห็นไหมครับพี่เป็นกระดาษหนังไก่พี่โดนแสงจะแวบๆเลยนะครับ ดูครับด้านหลังเป็นแบบนี้มีเหมือนมีผ้ายันหรือชีวรอะไรเนี่ยพี่ดูครับมีจาน แล้วก็ตอกรูป สาระ รูปมดนะพี่คล้ายรูปมดนะพี่แล้วก็ตอบตาวัดนะครับ เอา600บาทนะครับ หมดแล้วพี่ท่านใดนะครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาได้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line 092-834-2835 นะครับชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ